สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ วันนี้ซู่ชิงพาทุกคนมาอยู่ที่บูธของ SCG ในงาน Techsauce Global Summit 2023 งานประชุมเทคโนโลยีระดับภูมิภาคนะคะ ในงานวันนี้ค่ะ SCG เนี่ยเขาขนเทคโนโลยีล้ำสมัยมากมายมา showcase เอาไว้นะคะ มีตั้งแต่ Smart Home Solution ค่ะ ที่ออกแบบมาให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีพื้นฐานด้านเทคโนโลยีมากน้อยแค่ไหนก็ตาม ก็จะสามารถเปลี่ยนบ้านของตัวเองให้เป็น Smart Home ได้ง่าย ๆ เลยนะคะ มีเทคโนโลยีหุ่นยนต์ค่ะ ที่จะมาช่วยเสริมกำลังการผลิต เสริมประสิทธิภาพการผลิตให้กับเรานะคะ มี Brain Computer Interface หรือว่า BCI ให้เราสั่งการหุ่นยนต์ได้ด้วยคลื่นสมองของเรา ไปจนถึง Smart Farming Solution ค่ะ ใช้ Mixed Reality นะคะมาช่วยในการทำการเกษตร แต่ละอย่างเนี่ยซู่ชิงได้ไปทดลองเล่นทดลองใช้งานมาแล้วนะคะ สนุกมากเปิดโลก ล้ำสมัยแล้วก็สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันจริง ๆ ด้วยค่ะ เดี๋ยวซู่ชิงจะพาไปชมทุกอย่างกันเลยตามมาเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ Smart Home Solution ภายใต้ชื่อว่า Mind กันค่ะ ทาง SCG WEDO ซึ่งเป็น ดิจิตอลออฟฟิศของ SCG ได้หยิบ Solution Smart Home มาจัดแสดงเอาไว้ในบูธค่ะ โดยเขาก็จำลองให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ ว่าถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่มีความ smart จะสะดวกสบายแค่ไหน ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้า แล้วก็มีกาแฟหอมกรุ่นรอเราอยู่ เครื่องซักผ้าที่จะเริ่มซักเองอัตโนมัติในเวลากลางคืน พร้อมให้หยิบมาตากได้ตอนเช้า ผู้ช่วยอัตโนมัติที่จะคอยอัปเดตให้ข้อมูลคำแนะนำสำคัญๆ ทั้งหมดนี้เป็นโซลูชันที่สามารถทำได้จริงแล้วค่ะ เมื่อได้เห็นแล้วนะคะว่าชีวิตในบ้านเราจะ smart ขึ้นได้ยังไงบ้าง เราก็ไปดูที่โซนนี้กันต่อเลยค่ะ นี่เป็นการจำลองร้าน My Store เอาไว้ในบูธ บรรยากาศแสน homey เต็มไปด้วยเทคโนโลยี แต่ก็ไม่ tech จ๋าจนเข้าไม่ถึงนะคะ ลูกค้าสามารถเดินเข้ามาพูดคุยกับพนักงานเพื่อขอคำปรึกษาเรื่อง smart home ได้ อยากทำบ้านให้ smart แบบไหน มีไลฟ์สไตล์ยังไง ต้องดูแลด้านไหนเป็นพิเศษก็แวะมาคุยกับพนักงานได้เลยค่ะ เล่าถึง Mind ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า Mind จริงๆแล้วคืออะไรเอ่ย
โอ้โห Mind นี่ถ้าถามผมเดี๋ยวผมยาวเลยนะครับ
<laughs>
Mind คือการที่เราอยากจะเปลี่ยน smart home ให้กลายเป็น consumer product ให้ได้จริงๆ smart home เนี่ยเริ่มมา 10 กว่าปีแล้ว โดยเฉพาะจากในอเมริกา แต่ซู่ชิงจะเห็นได้เลยว่าถึงแม้วันนี้ก็พูดไม่ได้เต็มปากว่า smart home เป็น consumer product
ใช่ มันมีความซับซ้อนในการที่เราจะแบบทำความเข้าใจมันเหมือนกันนะคะ
ถูก มันไม่ใช่อยู่ดีๆไปซื้อมือถือมาอันหนึ่งเราก็ดาวน์โหลดแอป คุณต้องซื้อ device เป็น 10อ่ะ เอามาติดตั้งที่บ้าน connect เข้าด้วยกัน แล้ว make sure ว่ามันคุยกัน ซึ่งปัจจุบันไม่คุยกัน เรารู้สึกว่าเราอยากจะเปลี่ยน เราอยากจะทำให้ smart home เนี่ยกลายเป็น Product ของทุกคนอะ everyday people mainstream ให้ได้ เราก็เลยตั้ง Mind ขึ้นมา
อืม
เพราะว่าคำว่า Mind เนี่ยสโลแกนคือ don't mind คือ don't mind the technology แล้ว mind อะไรล่ะ mind คุณค่า mind value อันนี้คือ
อืม
inspiration ของ Mind เพราะงั้น Mind เป็น smart home แบรนด์ของคนไทยแบรนด์แรก ที่ทำให้ smart home กลายเป็น consumer product อย่างแท้จริง
ค่ะ
มี full service solution ให้ขายประโยชน์ไม่ขาย device เช่นห่วงแม่ ห่วงน้องหมา อยากประหยัดไฟ อยากดูหนังแล้วไฟสวย อันนี้ครับ เราจะขายเป็น value prop แบบนี้
อืม
แล้ว Mind จะไม่ได้จบแค่ว่าเป็น smart home ของ SCG นะครับ Mind จะเป็น ecosystem ของ IoT
อืม
สำหรับ Smart Home Smart City ที่เราจะเปิดให้
ค่ะ
Third Party Developer น้อง ๆ ที่อยากเขียนโปรแกรม Designer หรือว่า Provider คนอื่นนะครับ เข้ามาอยู่บนนี้ได้ อุปกรณ์ที่สำคัญของ Mind
ค่ะ
ซึ่งออกมาจาก lab ของเราคือตัวนี้ครับ อันนี้คือ Edge Computer
อา
ที่มีประโยชน์ 3 อย่าง อย่างแรกทำให้บ้านเราออฟไลน์ก็ยังทำงานได้ อย่างที่ 2 ถ้าเรากังวลเรื่องความเป็นส่วนตัว Data Privacy เราสามารถ
ค่ะ
config ได้ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดจะส่งข้อมูลไปที่เท่านั้นไม่ขึ้นคลาวด์ อันที่ 3 ก็คือ มันจะสามารถ add on ความสามารถใหม่
อืม
ในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Smart Home Application
ค่ะ
ไม่ใช่ Smartphone Application
หนึ่งในสิ่งที่ซู่ชิงชอบมากนะคะใน My Store ที่บูธของ SCG ใน Techsauce Summit แห่งนี้นะคะก็คือ station นี้เลยค่ะคือคนที่ทำบ้านเนี่ยก็จะเข้าใจนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เราจะเลือกพื้นหรือว่าเลือกผนังในดีไซน์ใน texture ในแบบที่เราชอบได้ด้วยการดูจากแคตตาล็อกเล็กๆอะค่ะ SCG เนี่ยเขาจะใช้เทคโนโลยีมาช่วยกำจัด pain point ตรงนี้ค่ะจากในจอเนี่ยจะเห็นว่าสมมุติว่านี่คือภาพ render ของบ้านของซู่ชิงนะคะที่อาจจะได้มาจาก Interior Designer ก็ตามเนี่ยแล้วก็เราอยากจะเลือกพื้น เราจะเลือกพื้นใหม่ยังไงให้มันเข้ากับบ้านเรามากที่สุดนะคะ เขามีให้ทำอย่างนี้เลยค่ะ จะมีเป็นตัวเลือกให้เรานะคะ คล้ายๆกับแคตตาล็อกที่เราจะเลือกสีเลือก material ของพื้นเราได้นะคะ เราก็เลือกมาหยิบเราก็วางได้เลย แล้วภาพบนจอเนี่ยจะ render ให้ตามแบบที่เราเลือกเลยนะคะ สมมุติว่าซู่ชิงอยากจะได้พื้นแบบนี้เราเลือก material กันก่อนนะคะ มีความเป็นแบบกระเบื้อง ไม่เคยคิดมาก่อนว่าอยากจะได้พื้นสีดำแต่อยากจะลองจังเลยอะเราเลือกสีดำ เราเลือก texture ค่ะ เอาแบบนี้แล้วกัน เสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าภาพที่อยู่บนจอเปลี่ยนไป จาก 3 ตัวเลือกที่เราเลือกให้เราสามารถจินตนาการได้ค่ะว่าถ้าบ้านซู่ชิงเนี่ยออกแบบภายในมาเป็นแบบนี้จะเข้ากับพื้นแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งสิ่งเดียวกันนี้สามารถทำได้กับผนังทางด้านนี้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังดูทิศทางของแสงได้นี่เรา render แสง ถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะทำบ้านให้เป็น smart home นะคะ เราก็จะมาเห็นภาพจำลองได้จากทาง station นี้เลย ฟีเจอร์ตรงนี้นะคะจะช่วยคนที่กำลังแต่งบ้านได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ซึ่งจะมีให้ได้ทดลองใช้งานนะคะเร็วๆนี้ในร้านที่เป็น My Store นะคะ แล้วก็ SCG Experience ด้วยค่ะ นอกจากความ smart ทางด้านเทคโนโลยีแล้วนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เขาสนใจก็คือเรื่องการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ปกติแล้วเวลาที่เราซื้อ product ที่เป็นเทคโนโลยีมาเนี่ย สิ่งที่เราจะนึกไม่ออกว่าต้องรับมือยังไงนะคะ ก็คือ packaging ที่มาพร้อมกับ device หรืออุปกรณ์ที่เราซื้อนั่นเองนะคะ ทีนี้ที่ MindStore เนี่ยเขาก็คิดไว้ล่วงหน้าเลยว่าของต่างๆที่เราซื้อเป็นแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะเป็น packaging ที่ออกแบบมาให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ นั่นก็คือทำมาจากวัสดุที่เป็นวัสดุอย่างนี้นะคะ อันนี้จะใช้แบบแกลบทำออกมาเป็นกล่องนะคะ ซึ่งมันก็เป็นวัสดุรีไซเคิลนั่นเอง หลังจากที่เราเอาของออกมา สมมติว่าเราซื้อ 3 อย่างนี้มานะคะ เราเอาไปใช้งานเรียบร้อยเลย แล้วก็เหลือแต่กล่องใช่ไหมคะ เขาออกแบบมาว่ากล่องนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องทิ้งนะคะ เพราะมันสามารถใช้เป็นตัวจัดเก็บของได้ เป็น organizer ได้ นี่มีช่องแบ่งให้เรียบร้อยเลยนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นวัสดุที่ทำมาจากวัสดุรีไซเคิล แล้วก็ยังสามารถเอามา stack รวมกันได้อีกนะคะ สมมุติเรามีมากกว่า 1 กล่องเนี่ย แต่ละกล่องก็จะมีแถบสีของตัวเอง เอามาจัดเก็บของที่เราใช้ในบ้านเรานี่แหละค่ะทำให้เราไม่จำเป็นต้องทิ้งกล่องอีกต่อไป แล้วก็แถมยังเป็นกล่องที่สวยมากๆ หาซื้อตัว organizer ตัวกล่องเก็บของนี่อาจจะยังไม่ได้สวยเท่านี้เลยนะคะ อันนี้เป็นการคิดเผื่อสำหรับสิ่งแวดล้อมค่ะ
เมื่อเดินมาถึงอีกบริเวณหนึ่งของบูธเราจะเห็นเทคโนโลยีล้ำๆอย่าง Autonomous Drone หรือหุ่นยนต์อีกหลาย station เลยค่ะ เวลาได้ยินเรื่องของหุ่นยนต์ที่ทำงานได้แบบเดียวกับมนุษย์เนี่ย บางคนก็อาจจะกังวลนะคะว่ามันจะมาแย่งงานเราไหม จะทำให้เราตกงานหรือเปล่า แต่ว่า Cobot หรือว่า Collaborative Robot ของ SCG ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะมาแทนที่คนนะคะ ตรงกันข้ามค่ะ นี่คือหุ่นยนต์ที่จะมาช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นทำให้มนุษย์มีเวลาไปใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นค่ะ
น้องปอนวันนี้มีอะไรมาโชว์คะ
ครับวันนี้เรามีนวัตกรรมหลากหลายมากครับไม่ว่าจะเป็น Collaborative Robot นะครับมี HCI มีตรวจจับคลื่นสมองนะครับแล้วก็มี NLP เกี่ยวกับNatural Language Programming นะครับ
แล้วที่อยู่ตรงหน้าเราวันนี้เนี่ยคืออะไรคะ คือกำลังร้อยลูกปัดกันอยู่เหรอคะ
ที่อยู่ตรงหน้าของเราก็คือ Collaborative Robot นะครับวันนี้ ในคอนเซ็ปต์ของเราในวันนี้ก็คือเราอยากจะให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานร่วมกับมนุษย์ในโจทย์ของเราที่ได้รับวันนี้ก็คืออยากให้ทำงาน task ที่แตกต่างไปจากเดิม
อ่าฮะ
แล้วก็สามารถทำงานร่วมกับมนุษย์ได้ เราเลยเจาะจงไปที่งาน art งานดีไซน์ต่างๆ
นอกจากการเรียงลูกปัดวันนี้แล้วเนี่ยมันยังไปทำอะไรต่อยอดได้อีกบ้างคะ
ในตัวถัดไปนะครับ
ค่ะ
ก็จะมี task ต่างๆ ที่ทำที่แตกต่างกันนอกจากการเรียงลูกปัดอย่างเดียว ในงานระดับ prototype เนี่ยหรือว่าทดสอบเนี่ยเราต้องบางครั้งเนี่ยเราใช้คนประกอบเอง ค่อนข้างที่จะลำบากเพราะว่าเราต้องหยิบอุปกรณ์หลายๆชิ้นหลายที่ placement คนละที่กัน เราเลยตัดสินใจเราให้ robot เนี่ยเป็นคนหยิบให้เรา pick แล้วก็ place ให้เราโดยการทำเป็นโปรแกรมเอาไว้เลย
เทคโนโลยี Brain Computer Interface หรือ BCI ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ SCG WEDO ให้ความสำคัญในการพัฒนาให้นำมาต่อยอดใช้ประโยชน์ได้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่นี้ก็คือการอ่านคลื่นสมองสั่งการให้ cobot ทำตามสิ่งที่เราคิดในหัว อย่างเช่นการสั่งให้หยิบส้มผลทางด้านซ้าย หรือว่าผลทางด้านขวาเป็นต้นค่ะใกล้ๆกันนะคะก็คือ MyMind เทคโนโลยีสำหรับช่วยผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ สื่อสารไม่ได้ เพียงให้ผู้ป่วยสวมอุปกรณ์นี้ไว้ที่ศีรษะแล้วมองไปที่จอ ก็จะสามารถเลือกคำสั่งต่างๆบนจอได้ เพื่อบอกอารมณ์ บอกความต้องการสื่อสารกับคนรอบข้างค่ะ แล้วก็ยังมี Plug Solution การชาร์จรถไฟฟ้าสำหรับคอนโดที่พักอาศัย ให้ความสะดวกแก่ลูกบ้านในยุคที่รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในไทย เทคโนโลยีล้ำๆแบบนี้นะคะ ถูกสนับสนุนและผลักดันให้เกิดขึ้นได้ ผ่านโครงการ YTP หรือ Young Talent Program ที่ SCG WEDO จัดขึ้นค่ะ
น้องฮอสเป็นหนึ่งในคนที่ได้เข้าร่วมโครงการ YTP Young Talent ด้วยใช่ไหมคะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า ไปที่มาที่ไปของการได้เข้าร่วมโครงการเป็นยังไงบ้างคะ
ที่มาที่ไปที่ผมได้เข้าร่วมโครงการนะครับก็เพราะว่าผมมีความสนใจในเรื่องของ business ครับแล้วก็อยากลองที่จะทำนวัตกรรมให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆครับก็เลยแบบว่าแบบเหมือนเรามาเห็นตัวโครงการนี้ที่แบบว่าได้แบบว่าเผยแพร่ทางแบบว่าทาง
ค่ะ
Facebook อะไรอย่างเงี้ยครับพอเราเห็นแล้วแบบเขาบอกว่าจะมีรูปแบบของการฝึกงานในรูปแบบจริงๆที่เป็นในลักษณะของ Micro Enterprise อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมีความสนใจที่แบบอยากลองเข้ามาทำนวัตกรรมดูครับ
ตอนได้เข้าร่วมเนี่ยทำนวัตกรรมอะไรไปบ้างคะ
สิ่งที่ผมทำก็คือการที่ออกแบบวิธีการที่จะสามารถเข้าไปช่วยให้กับธุรกิจที่มันเป็นในลักษณะของ Food SME อะครับได้สามารถจัดการหลังบ้านในเรื่องของวัตถุดิบได้ดีมากยิ่งขึ้นครับโดยใช้ลักษณะของเป็นเทคโนโลยีของเรื่องของ Smart Label ทำให้การตัดสต็อกเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับก็โครงการ WeDo หรือว่า Young Talent Program ครับก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ดีๆที่เชิญชวนให้ใครหลายๆคนได้ลองมาสำรวจตัวเองทดสอบความเชื่อตัวเองไปพร้อมๆกันครับ
มีอีกหนึ่ง station ที่พลาดไม่ได้จริง ๆ นะคะ แล้วซูชิงก็ต้องขอทดลองด้วยตัวเองเลยค่ะ นี่เป็นความร่วมมือระหว่างสยามคูโบต้าและ WeDo นำเทคโนโลยี Mixed Reality หรือ MR มาช่วยฝึกการขับรถแทรกเตอร์ เมื่อสวมอุปกรณ์ headset เข้าไปนะคะ เราก็จะรู้สึกเหมือนกำลังขับรถแทรกเตอร์อยู่จริง ๆ ค่ะ ช่วยให้เกษตรกรฝึกขับแทรกเตอร์ได้อย่างเชี่ยวชาญ โซลูชันแบบนี้นะคะ นอกจากว่าจะใช้ในการทำ smart farming แล้ว ก็ยังนำไปใช้กับวิชาชีพอื่น ๆ ได้อีกด้วย อย่างหมอตำรวจหรือว่าช่างรูปแบบต่างๆเนี่ยก็ฝึกฝนผ่าน MR ค่ะ จะฝึกที่ไหนก็ได้ บ่อยแค่ไหนก็ได้ เพิ่มพูนความเชี่ยวชาญในวิชาชีพของตัวเองได้ทุกวันเลยค่ะ
โอเคปุ๊บแล้วถ้า2อันปุ๊บ โอ้ยสนุกสนุกโอ้ จากการเดินชมบูธในงานในวันนี้นะคะก็ทำให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่า SCG เนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีนะคะเขามี solution หลากหลายตั้งแต่สำหรับภาคการผลิตนะคะไปจนถึงเทคโนโลยีสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปนะคะเพื่อมายกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะที่สำคัญนะคะนี่เป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับคนรุ่นใหม่สนับสนุนคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็มีความฝันนะคะให้เข้ามาช่วยกันพัฒนาเทคโนโลยีให้กับผู้ใช้งานคนไทยค่ะวันนี้ซู่ชิงลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ